อะกาบทักทายสบายดีเนาะทุกคนเนาะโอ้ยนี่กันมันเป็นหน้าฮอนแ่ละแล้วลงมาหาหมุดปู่หมุดป่านำโดนเอ๊ะมากับทีมงานเราทีมงานเนาถือว่านักหาปลาโดยเฉพาะเลยหมอทูนกับหมอกวิน,นไปติดตามไปเ <c oughs> บึงน้ำเดียวทุกคนไป ทีมงานเฮากำลังหางหากาเกียมเนาะกาเกียมมันนากากหรือแหลมเพิ่นเอาวิธีหากินเแบบสซนบสเบบธรรมชาตินะนะโอ้ก็ถึกใจยู่ยามนี่มันกายามฮอน,นเนาะทวนเนาะเออกำลังลงมา เอ,อวิธีหากินตามธรรมชาตินะกะรอบทวิลวบสูไ้ได้โทษไหมโบ,บ,บทึกบะโออาบทึกพ่ดบออันนี้เบบมหากินตามธรรมชาตินะเออขึ้นมาจากหน้าเวียงหน้าง,งานกะพาเดียวมาหาอยู่หากิน เออกับทีมงานเฮาหาเมื่อไว้กินแรงได้ทุกคนไว้ไพวดช่วงนี้มันก็เออหาหายู่หากินก็ยากอึดอยู่ละหากพอได้ยู่ได้กินยู่ตามบ้านเนาะบ้านานาเฮานี่เไปไ็นอไรน้ำพุนโอ้ผนว่าน้ำคุน่นว่าะ พยายาบุท่านให้เห็นไผ่ได้จกักโตนะทวนนะติตามไปเบื้องเลยเลยก็คือธรรมศาสตรเนาะแบบเออต้นกัมมาโบมากินข้าวกินข้าวป้าเนาะกินข้าวโดนนี่กาศคักจูมีมือหน้ามือในสิพาเออทุกคนมาเอบื้องวิธีกินข้าวป้าข้าวโดนเนาะ ทีมงานตัวนึ่งยุบพุงภาคผูโหเจ้าว่าเพื่อนได้ปลาคอไปจังโอ้ทีมงานเฮาได้แล้วด้อฮะได้ใส่ยงนุเออได้แล้วเดเริ่มมาแล้วเถือเถ่อนเลขเนาะทวนเนาะเออโอ้มีเอาบัตรหนึ่งละสามสี่ผู้ใดทวนไว้ฮะโอ้โ้อได้แล้วได้แล้วทวนป้าปลาคอได้ ดันปลาคอถือกระต๊อกคอมาหน,นิออโอ้ถือกุ๊กคอโบติงเลยได้ทุกคนไว้ดูแม่น่โอ้หมานหม่านหม่านอ่ะใส่โอ้ปลากรุดหมอนี่ <c oughs> โอ้นี่ปลากรุดได้ทุกคนไว้อ่ะอ่ะเริ่มหมานไปเนี่ยนี่แหละนี่แหละธรรมชาติเนาะหากินด้วยธรรมชาติเอ่าตาม <c oughs> วิถีชีวิตเนาะห้องซาเอ่อบ้านนอก โซนบดบ้านถ้าค่อยเนาะถือว่าหากินสะดวกสบายคักอยู่ทุกคนเพราะว่ายามนี้มันกะยามฮอนอ่าฮอนเน่ะเจนาเนากะลิ่นปีใหม่สงการกะลงมาลิ่นน้ำเนาะโอ้ออยธรรมชาสตรถือว่าคักได้ทุกคนเะเพราะว่าน้ำกะอยากมัวเพราะาน้ำบาบ่ไหลแล้วน้ำมันเป็นน้ำขาดหวังแล้ว น้ำบ่ไหลแล้วมันจะเป็นสีสั่วลัวในไดน,นนี้เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงแรงๆเ,เนาะลงมาหากินเมื่อกินแรงเอ่อขึ้นมาจากหน้าเวียกหน้างานก็นลงมาหาปลาเออมุดปลาเนาะมุดหน้ากากกับพอได้ยู่ได้กินยู่ทนพอละพอได้ยู่ได้กินละใ <c oughs> ช่ได้หลายแล้วบอยวิน ใส่บ้างนุ๊ได้หลายแล้วบ่โอ้พอได้อยู่ได้กินอยู่ทุกคนนู้ยหลายโตเติบนีอ่อ่ะ,ะอืมหักปลาคอยังบ่ทันได้มาห้อยใส่เด้ทุกคนเว้ยได้กินนี่ปลาคอ,อได้วางตามหลังนี่ปลาคอกับปลาโคตเลยอยังบ่ทันรรมมาห้อยใส่อ่ะปะลาคอเข้ามาบ้านี้เนอะ อุกเขาบ่บึงไหนบึงมันเกาะแขงเกาะขาได้ใช้ปาข้อเอามาเออเอามาห่เมียนเอามาเมียนเออมันสีอันนั้นฮะหลังจากลงมาหลังจากลงมาหาอยู่หากินกับเพาได้อยู่ทุกคนเพาได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ แล้วก็บแบงปันเมื่อเดียวเมื่อกิน <c oughs> ใช้ได้ตามหลังฮะโอ้ดิปลาคอได้ตามหลังอันนี้หันน้ำเล็บมันก็แม่นบอกฮะโอ้โอ <c oughs> ้ชิมได้เอาห้องไว้ใช้แล้วบาทนี่ <c oughs> ได้ปลาคอตัวหนึง่งได้สุดท้ายทุกคน ทางค่อยแล้วบ่ได้มุดนำกระเจ้าางค่อยแล้วมันอป่ายัางไม,ม่ไหมถูดดินอยู่นี่อป่านี้เฮาลงมาหาอยู่หาก,กินกับพอได้อยู่ได้กินเนาะทุกคนเนาะนี่บอได้ได้ทุกคนน้อยแบบลงมาหากินแบบธรรมชาติาหามุดป่ายามนี่มันก็ยามฮอนเมื่อแล้วก็เมือ่อเฮ็ดวิเฮ็ด งานเต่าเลยทุกคนเพราะว่ามาหากินช่วงแรงหาไว้กินตอนแรงเออเดี๋ยวเมื่อกะแล้วก็ขึ้นแล้วก็แบงเดียวเมื่อไว้ยู่ไว้กินตอนแรงเนาะอ้ะบาบ้านนี้ฮะเสียกลับแล้วบ้านนี้ทุกคนเดี๋ยวมาหากินกับพอได้ยู่ได้กินนี่แล้วนะ วิธีแบ่งเดียวกันง่ายๆเลยทุกคนเว้ยเออแบบยืนละกระเจ้ายายเลยอาอเนี่ยได้กระตามเพราะว่ากระเจ้า,าเอาแบ่งซ้ำใดกะซ้ำนั้นแหละเพราะว่ากระเจ้า,ามันนายผ่านนะแบบเออนักดำกระเจ้าแต่ว่าเอาเทือกวค่อยท,ทีายก็กระเจ้าอ่ะเนี่ยได้กระตามเนาะทุนเนาะแนี่ยเรามาหาอยู่หากินอ๋อคลิปนี้จบซ้ำนี้อ่ะพอ,พอทางค่อยไหมคลิปหน้าเดอ้อ อ่าขอขอบใจ